สวัสดีค่ะ แบม กมลวรรณ จันทร์ยิ้ม นักกีฬาเรือใบทีมชาติไทยประเภทเลเซอร์เรเดียนค่ะ
เดี๋ยวจะสัมภาษณ์
ตั้งแต่ qualify ผ่านนะคะ กลับมาแบมก็เริ่มวางแผนเลยว่าเราจะทำยังไงให้พร้อมสำหรับโอลิมปิกที่สุดอะค่ะ พอแบมได้มาฟิตเนสอะค่ะ มันเห็นผลมากๆเลยคือร่างกายทุกอย่างค่ะ มันตอบสนองได้ดีขึ้นค่ะ เวลาเราเจอลมแรงค่ะ แล้วก็ด้วยโปรแกรมจากพี่ธนพงศ์ด้วยค่ะ เขาก็ให้โปรแกรมมาเหมาะกับเรือใบ เพราะพี่เขาเคยเป็นนักกีฬาเรือใบทีมชาติด้วย ใน condition ที่มีคลื่นมีลมอะค่ะ แบบที่ต่างประเทศคือจุดอ่อนของแบมอะค่ะ แต่ว่าที่ไทยที่ซ้อมมาตั้งแต่หลังล็อกดาวน์ค่ะ ก็คลื่นเรียบลมเบา ซึ่งใน condition นี้ค่ะ เราเจอมันมาตั้งแต่เด็กแล้ว ถึงเราจะไม่ได้แบบว่า expert แต่ว่าเรารู้มันมากกว่าแน่ๆค่ะทำให้แบมเลยต้องมาโฟกัสที่ยิมเป็นส่วนใหญ่ เนื่องจากว่าถ้าเราได้มีโอกาสออกไปต่างประเทศเมื่อไหร่ค่ะ ถ้าร่างกายเราพร้อมแล้วค่ะ พอไปถึงจุดนั้นเราจะสามารถต่อยอดเพิ่มฝีมือได้เลยค่ะ เวลาเจอโค้ชต่างชาติอะค่ะ ช่วงโควิดอะค่ะ ก็ เรื่องที่เน้นเลยคือเรื่องนอนให้พอค่ะ พยายามดูแลรักษาร่างกาย เพราะว่าเราออกกำลังกายหนักแล้วค่ะ มันจะมีช่วงหนึ่งที่ภูมิคุ้มกันมันจะต่ำใช่ไหมคะ ก่อนที่ร่างกายมันจะเหมือนสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงขึ้นค่ะ ไอ้ช่วงเวลาที่มันต่ำลงก็คือเป็นช่วงที่เราแบบไม่ควรเหมือนทำเสี่ยงนะคะ เราก็จะ save ตัวเองช่วงนั้นค่ะ ก่อนอื่นแบมก็ขอขอบคุณการกีฬาแห่งประเทศไทยค่ะ ขอบคุณสมาคมแข่งเรือใบแห่งประเทศไทย ปตท.สำรวจและผลิต แล้วก็ทาง R1 Fitness Center ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยที่ทำให้ แบมมีปัจจัย support เพื่อให้ไปถึงจุดที่พร้อมค่ะ